คนนี้ผู้ใดสิเป็นผู้โชคดี
314 พานุเดชแก้วกิติจับ448 รอ
เลือกดีๆนะครับ เหลืออยู่ใบเดียว เอาอย่างนี้ ตัวเองคิดว่าให้เพื่อนเป็นหรือตัวเองจะเป็นเอง ให้เพื่อนเป็นเหรอ นั่นแหละ ทหารบกคนที่สอง
ว้าย
ทหารบกผลัดที่
ผู้สุดท้ายได้ใบดำพี่น้องเอ้ย
2 448 มนัสวดีบุษราคำ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานแฟมิลี่บายอีกะปูจ้า พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวปูจ้ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการคัดเลือกทหารจ้ะ ปีนี้ก็คัดอยู่หอประชุมอำเภอไชยวานคือเก่าเนาะจ้ะ ไปเฮาไปเบิ่งบรรยากาศการคัดเลือกทหารกันจ้า
หนึ่งใบ และใบดำครับ138ใบ
ปาด
นี่น่ะ ใบแดงสาม
อ่าฮะ
ต่อไปจะเป็นการ
ใบแดง 39ใบ
เขย่านะครับเดี๋ยวน้องเสื้อเหลืองมาเขย่า
พะเยาคนแรก
เขย่าแรงๆ
พะเยาคนแรกเอาไป
ครับ
ปีนี้เขาเจ้าเอาหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง
ลำดับต่อไปนะครับจะ เรียกนะครับ
เขาเจ้าเอาแค่ 39 ใบแดง
รายชื่อนะครับตามหมายเลข การ
คนสมัคร
เดินเข้ามานะครับจะ
ใบดำ 100 กว่าใบ
ให้หนึ่งคนมาจับนะครับหนึ่งคนรอ คนที่เดินเข้ามาจับให้ชูมือขึ้นนะครับ แล้วล้วงไปไหนะครับล้วงเสร็จหยิบมาแค่ใบเดียวนะครับหลังจากนั้นยื่นให้ผมนะครับแล้วผมจะอ่านให้ฟัง แล้วค่อย ทำตามกรรมวิธีต่อไปค่อยกลับไปฉันที่บ้านนะครับ
คนแรกพี่น้อง อันนี้คนแรกเด้อจ้ะ
คนแรกนะครับของอำเภอไชยวาน เป็นผู้ที่มีความกล้าหาญเป็นอย่างยิ่ง
ผู้มีความกล้า
ทหารบกคนที่สอง
ใบแดงพันสอง ผู้แรก
ไหนล่ะ
ผู้แรกเลย
พัดสองตัว
โชคดีขนาด
โอ้ยมันหัวใจจะตกกันยังไง พี่กายดูว่ามันจะเป็น ว่าจะเป็นลมบ่ได้เสียลูก
ร่วมกันเลยบ่30 กว่าคน
มีสองใบ ดาราเสจับ28รอ
ฮอดซื้อลูกเจ้าของหัวใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับ
คือใจไว้นั้น
ได้อยู่ดำมาสั่นว่า เออ
โอ้คือแหกมัน
เอาพี่กายพอดีลูกจับเลยดำแม่โดดมาเท่าทัน ไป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 
ไปออกไป
สองแถวสองแถวลงออกไป
30รอ
จักเดียวพ่อเขาจับไปก่อน พี่ไก่กับบ้านเฮาที่ไหล
นั่นแล้ว
เขาคิวเนาะ
ไปรู้จังไปแล้วไปไหนคะเนี่ย
ได้อยู่ไปนั่งได้อยู่ไป
ไป
เอาไปไปไปกันไป สี่คนไปแล้วก็
63น้อยลงเกียรติโคราชกับ6รอ
ไปเนี่ยวันที่
เนี่ยแล้วสี่คนล้านคนสี่จะคน
ไปหากินบ่หมานเถอะติ
หากินบ่หมานแต่เจ้า ได้หน่อยก็ขั้นยังว่า
ฟิวจะยางดูดิฟิวเขาเจ้าสิจับดิ เอานั่งลง
แย่งไรติ
ดูอยู่ไหน โอ้ใบดำได้หลายดูดูโอ้ยไปนั่งดูแดงซะเนาะสิมาพี่เนาะ
แม่
อีลีนเหรอ
กันเอาแดงเอาแดง
ดำมันออกไปแล้วดิ
มันสิเหลือมันสิว่าจะนั่งที่ ที่เหลือดำที่บัดนี้
ดำหลายแล้วแดงกูซะเนาะ
ใหญ่แล้วแต่ผู้ใดเขายื่นเอกสารก่อนกับ
160สิทธิชัยรัศมีตัด161รอ
ครับ
ตั้ง
เดี๋ยวว่าจะมานี่ก็เลยบอกปักกันได้สองคนเลยบอกปักสองคนปักเออ ไป เน้นๆนะปักนี่เนาะ
ทหารบกที่สอง
ทหารบกผลัดที่ 2 164อิทวิทย์โซ่เงินจับ165รอ
โอเค โอเค
ครับ
ตั้ง165ยืนยงลงเนียมจับ168รอ
ปักไปแล้ว ปักไปแล้ว ตายแล้วปัก กันได้มันดีดว่าดีด้งอะไรปัก
บอกพ่อแม่ ทหารบกคนที่สอง
ทหารบกที่2 168วุฒิชัยหนองพักดีจับ170รอ
ครับ
ตั้ง170สุเทนจันทบุรีจับ172รอ
เห็นแล้วเพิ่นเห็นแล้วนั่น
ตั้ง172พิโรพรปัตตนังจับ173รอ
ครับ
ตั้ง
ครับ
ตั้ง174ปิยชัยหานาดีจับ175รอ
คนนี้เหมาะสม ครับ
ตั้ง180วรเดชอวสานจับ186รอ
แม่ไปติ้งบัดนี้แม่ไปติ้ง คุยกันเฉย
ทหาร
ครับ 186ประโลมเสียงอ่อนจาก178รอ
เอาสีดำเอาดำเลยที่ หลานไส้พี่น้อง
ดำดำดำ
188วิทยาทหารหนองพักดีจาก190รอ
ใบดำ
ไอ้นี่น้องพักดี
ไม่ใช่หนอม
ของแท้ นะ
แค่เราแค่ก็น้ำหลานไม่ใช่หนอมนะมันแค่ไหลที่ตัดแค่นะ
แค่
แค่บ่ไหลแค่บ่ไหล
ครับ
ใคร
ที่เราจับ
ขอผู้นำ
แม่หน่อย แม่หน่อยของหน่อยนะ แม่อันนี้มันไข่ ติดทำไมติดเนี่ย เอามันไข่ แดง
ไม่มีโควิด มันปวดแขว ปวดแขวเด้อพี่น้อง บ่ได้ติดโควิดเด้อจ้า
แดงนะครับ
ดำด
ลุกแล้ว
ตอนนี้ขั้นตอนการจับฉลากนะครับก็เหลือน้องๆทหารกองเกิน 20 คนสุดท้าย นะครับ 20 คนสุดท้าย คงเหลือใบแดง จำนวน 7 ใบ ใบดำ 13 ใบ ลำดับต่อไปจะดำเนินการเริ่มดำเนินการจับฉลากต่อนะครับ
ใครสิเป็นผู้โชคดี ผู้ใดสิเป็นผู้โชคดี
ดำ281ภูวดลโพไพศาลจับ288รอ ดำ 282
เหลืออีก5ใบพี่น้อง
290อิทธิพงษ์พัฒนาราชจับ291รอ
ใบแดงไปแล้ว2เหลือ5ใบแดงสุดท้าย
ดำ
แดงแล้วนั่น
ทหารบกผลัดที่สอง
ทหารบกผลัดที่2
4ใบสุดท้ายวันนี้
299นาทีโทเฮกจับ449รอ ดำ 449ชยุทธพงษ์ผันอ่อนจับ450รอ
ทหารบกผลัดที่สอง
ทหารบกผลัดที่2
ส่ง
ทหารบกผลัดที่หนึ่ง
ทหารบกผลัดที่1
2 4 6 7 7คนกับ2 ใบแดงพี่น้อง
464 ธีรศักดิ์คำศรีจับ466รอ
2 4 5 6 7กับ2ใบแดง
ดำ รอ
4คนกับ2ใบแดง เอาลุ้นจนวินาทีสุดท้ายพี่น้องมาลุ้นน้ำกัน ติดแล้วนั่นเอ้
ดำ
ย
307ธีรวัฒน์เบียดกลางจับ314รอ
3คนวันนี้กับ2ใบแดงวันนี้ ผู้ใดจะเป็นผู้โชคดี
ทหารบกผลัดที่สอง
ทหารบกผลัดที่2
สองคนนี้ผู้ใดสิเป็นผู้โชคดี
314พานุเดชแก้วกิติจับ448รอ
เลือกดีๆนะครับ เหลืออยู่ใบเดียว เอาอย่างนี้ ตัวเองคิดว่าให้เพื่อนเป็นหรือตัวเองจะเป็นเอง ให้เพื่อนเป็นเหรอ นั่นแหละ ทหารบกผลัดที่สอง
ทหารบกผลัดที่
ผู้สุดท้ายได้ใบดำพี่น้องเอ้ย
สอง 448 อนันต์บดีบุษราคำกับ
ดำ
ดำ การตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการอำเภอไชยวาน สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับขอขอบคุณน้องทหารกองเกิน ผู้นำชุมชนนะครับผู้ปกครองนะครับที่ให้ความร่วมมือในการตรวจเลือกในครั้งนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ในส่วนที่เจาะทำลาย
ใส่ชุดได้ใส่ชุดทหารบกน่ะนะ